สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุคนนะครับเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวครับพี่น้อง ต้มจืดครับพี่น้อง ต้มจืดครับต้มจืดหมูสับครับพี่น้องนี่หมูสับ ใส่หมูสับครับใส่ ใส่หมูสับครับพี่น้อง เห็ดหอมครับ เห็ดหอมแล้วก็เห็ดหลายอย่างครับพี่น้องแล้วก็มี เต้าหู้ครับพี่น้อง โอ้บอกกับคัดๆของๆครับพี่น้อง น้ำลายติดคอครับ สงสัยสิหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง อากาศเย็นๆครับพี่น้องสดร้อนๆนำกันครับ ครับพี่น้อง อืม เกือบสมัครครับ นะครับพี่น้อง เห็ดหูหนูครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็ดหูหนูครับพี่น้องแล้วก็ บักฟักบักแตงครับพี่น้อง สดครับพี่น้อง มีแห้งท้องนะครับพี่น้อง ส่งเช้าครับพี่น้องต้องอาหารอ่อนๆครับ หรือว่าเฮ็ดเป็นข้าวต้มก็ได้เด้ครับพี่น้องตักข้าวลงแล้วก็คนใส่กันครับพี่น้องแล้วก็กินได้เลยครับ หรือว่าไผอยากไปปรุงก็ปรุงเพิ่มได้ครับพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดเฮ็ดเค็มครับพี่น้อง ถ้าไปปรุงมันจะบ่เป็นต้มจืดนะครับพี่น้อง ยามเช้าต้องซดร้อนๆครับพี่น้องอากาศหนาวๆแบบนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ